วันนี้ก็อยากจะมาแชร์เคสสักเคสหนึ่งนะครับที่มีอาจจะมีรุ่นน้องหรือมี รุ่นน้องหรือว่ามีคนที่มาปรึกษาผมนะครับที่มีรายได้เนี่ยหลักแสนบาทนะครับแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยพี่มีรายได้หลักแสนเนี่ยทำอย่างไรดีต้องบริหารจัดการยังไงเดียแต่ผมอยากซื้อรถนะอยากซื้อบ้านนะอยากแต่งงานนะครับหรือแม้กระทั่งแบบอยากเก็บเงินเพื่อเกษียณอะอยากดูแลครอบครัวและอยากจะไปเที่ยวด้วย อันเนี้ย ทำยังไงดีอะ ผมอยากให้มองภาพอย่างนี้ก่อนว่ารายได้ 100,000 นี่คือ 100% นะ ถ้าวันนี้ผมให้ assumption หรือว่าสมมติฐานไปว่าถ้าสมมติค่าใช้จ่ายเนี่ยต่อเดือนเนี่ย ต่อเดือนที่เกิดขึ้นนะอยู่ที่ 40% บางคนอาจจะ 60 เนาะแต่ผมแนะนำว่าสัก 40% เนี่ยกำลังดี ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยที่ตัดออกไปแล้ว 40,000 ถูกไหมจาก 100,000 ตัดออกไปเลยปึ้งหายไปแล้วคุณเหลืออีก 60,000 นะต่อเดือนแต่ว่าผมอยากจะบอกอย่างนี้ก่อนว่า 40,000 คุณคิดตีเป็นค่าใช้จ่ายเพราะ 40,000 ตีเป็นค่าใช้จ่ายทำอย่างไร คุณก็เอาเงินก้อน 40,000 เนี่ยไปคิดในส่วนของเงินสำรองฉุกเฉิน อย่างที่ผมเล่าไปแล้วว่า 3-6 เท่าใช่ไหมก็ควรจะมีสักประมาณสัก 120,000 ถึง 240,000 อันนี้เฉพาะเงินสำรองฉุกเฉินที่ควรจะมี แต่คนถามทั่วไปก็ถามว่าอ้าวแล้วเงินสำรองฉุกเฉินต้องทำยังไง ก็เก็บสิ <laughs> คุณจะมาเก็บมีเงิน100,000เก็บปุ๊บเดือนแรกไม่ใช้จ่ายเลย100,000คุณก็เก็บไปก็ได้สำรองฉุกเฉินเลยถูกไหมแต่ว่ามันก็จะตึงเกินไปเนาะผมก็เลยบอกว่า ลองซอยย่อยอย่างนี้ไหมจินตนาการภาพตามนะเดือนละ 10,000 ปีหนึ่งคุณก็ได้เงินสำรองฉุกเฉินถูกไหม 120,000 หรือ เดือนละเท่าไหร่ 20,000 ก็ 6 เดือนหรือถ้าจะสั้นลงมาหน่อยเก็บเดือนละ 30,000 นะครับก็4 เดือนใช่ไหมก็ได้ 120,000 ละแต่ถ้าคุณขยันเก็บโหดกว่านั้นที่ 60% นะครับเดือนละ 60,000 แล้วก็ใช้จ่ายอีก 40,000 ใช่ไหม2 เดือนคุณก็ได้เงินสำรองฉุกเฉินแล้วอันนี้ผมก็จะแนะนำว่ามันมีได้หลายเวนะว่า สภาพคล่องอ่ะคุณมีเท่าไหร่คุณสามารถเก็บออมได้เท่าไหร่คุณก็กันเงินสำรองฉุกเฉินไปเลยแต่ถ้าคุณจำกัดค่าใช้จ่ายรายเดือนได้อ่ะคุณก็จะเก็บเงินออมเงินสำรองฉุกเฉินได้เร็วขึ้น อันนี้คือก้อนแรกพอคุณเก็บเงินสำรองฉุกเฉินได้แล้วไม่ว่าจะเป็น3 เดือน6 เดือน1 ปีที่เก็บเงินสำรองฉุกเฉินก้อนนี้ได้คุณก็เลยเริ่มต้องไปขยับเพิ่มต่อไปเพื่อที่จะให้มีความปลอดภัยในชีวิตประจำวันเนาะคุณอาจจะต้องมองว่าต้องมีประกันชีวิตไหมประกันสุขภาพไหมหรือประกันอุบัติเหตุไหมว่าสามหลังนี้มันสำคัญและจำเป็นไหมถ้าคุณมีสวัสดิการนะครับไม่ว่าจะเป็นของ ข้าราชการนะครับที่มีในส่วนของค่ารักษาพยาบาลหรืออุบัติเหตุอะไรเงี้ยมันครอบคลุมเพียงพอไหมนะครับหรือว่าในสิทธิ์ของ เอกชนเนี่ยเขามีค่ารักษาพยาบาลพวกนี้ครอบคลุมไหมหรืออุบัติเหตุครอบคลุมไหมถ้าครอบคลุมแล้วก็โอเคแต่ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ครอบคลุม คุณก็ต้องมาเลือกซื้อประกันอุบัติเหตุเพิ่มเติมประกัน สุขภาพเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าผมก็ตีประมาณค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณสัก 15,000 ไปจนถึง 20,000 ถึง 25,000 หรือ 30,000 ประมาณนี้สำหรับในเรื่องของประกันสุขภาพและประกันอุบัติเหตุรวมกันนะครับแล้วก็อันถัดมาเนี่ยในส่วนของประกันชีวิตเนี่ย ผมให้หลักคิดอย่างนี้ว่า ถ้าคุณมีรายได้ประมาณสัก 100,000 ปีหนึ่งคุณให้ครอบครัวประมาณสัก 60% สมมตินะก็ปีละ 600,000 ใช่ไหม30 ปีก็18 ล้านถ้าวันนี้ทำ18 ล้านทีเดียวไม่ได้คุณก็ทำ 25% ก่อน ก็สัก5 ล้านเบี้ยประกันอาจจะแล้วแต่วงเงินเนาะแล้วแต่แบบคุณอาจจะซื้อประกันชีวิตธรรมดาหรือก็ได้หรือ Unit Link ก็ได้อาจจะใช้ 20,000 50,000 ก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นการบริหาร ประกันชีวิตแล้วก็บริหารภาษีไปด้วยในตัวเดี๋ยวเรื่องภาษีเราจะพูดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 80,000 maximum คือ 100,000 ในส่วนของ part ประกัน ชีวิตสุขภาพอุบัติเหตุเนาะแล้วก็อันถัดมาเนี่ยเราก็ต้องไปดูต่อว่าเงินเนี่ยเหลือไหมนะครับถ้าสมมติเราใช้อีก 100,000 เนี่ยในช่วง3 เดือนหรือ6 เดือนเนี่ยเราวางแผนเรียบร้อยแล้วหรือ1 ปีเราวางแผนเรียบร้อยแล้วว่าปิดความเสี่ยงมีเงินสำรองฉุกเฉินแล้วมีเก็บเงินออมเงินลงทุนเพิ่ม เราก็ต้องไปมองว่าเราจะต้องดูเรื่องเป้าหมายอื่นๆด้วยไหมเช่น ถ้าสมมติเรามีเป้าหมายเรื่องการเกษียณผมยกตัวอย่างเรื่องการเกษียณวันนี้ ถ้าเราอยากเกษียณกี่ปีก็ตามอ่ะ60ก็ได้50ก็ได้40ก็ได้30 35ก็ได้นะครับว่าจำนวนเงินเท่าไหร่เรามาดูเครื่องมือที่จะใช้ในการวางแผนเกษียณแล้วกันถ้าสมมติว่ากบขเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเติมได้3เป็น 15% เป็น 30% แล้วหรือแม้กระทั่ง Provident Fund เนี่ย ก็สามารถเติมได้ถูกไหมครับหรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยสามารถเติมได้เป็น 15% อย่างเงี้ยก็ถ้าเงินที่เริ่มสตาร์ทด้วยเงิน 15,000 ก็จะเงินเดือนเนาะไอ้เงินอื่นๆอ่ะที่รวมกัน 100,000 เนี่ยอาจจะไม่ใช่เงินเดือนก็ได้เนาะอาจจะไม่ถ้าเงินเดือนเดือน 100,000 เนี่ยหักไป 30% หรือหักไป 15% เนี่ยมันจะเป็นเงิน 15,000 มันก็มี จังหวะในการเก็บออมเก็บลงทุนเนี่ยได้ค่อนข้างระยะยาวเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเงินเดือนสตาร์ทอาจจะอยู่ที่ 15,000 ถึง 20,000 อย่างเงี้ย แล้วเราไปเก็บเพื่อที่จะ ในกบขก็ตามหรือแม้กระทั่งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ Provident Fund เนี่ยในที่เต็ม 15% เนี่ยในระยะยาวเราจะมีเงินเกษียณอยู่ที่ประมาณสัก 4-6 ล้านเป็น minimum ถ้าสมมติคุณเก็บไปมากกว่านั้นเป็น 30% อย่างเงี้ย คุณอาจจะแตะหลัก8ล้านถึง10ล้านได้แล้วถ้าผลประกอบการในกองทุนนะครับของ Provident Fund เนี่ยส่วนใหญ่ใน Provident Fund หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยจะลงทุนในตราสารหนี้ค่อนข้างสูงเนาะประมาณสัก70กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้ผลตอบแทนมันอาจจะยังไม่ได้สูงมากอาจจะอยู่ที่สัก 2-3% หรือ 4% ก็ยังเก่งละแต่ถ้าสมมติเป็นกบขเนี่ยย้อนหลัง 20 ปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 5-6% นะครับก็จะให้ผลประกอบการที่ดีอยู่ก็ถ้าคนที่อยู่ในราชการก็ยินดีด้วยที่คุณมี <laughs> กองทุนที่บริหารได้เงินได้ดีนะครับแล้วก็พอบริหารก้อนเงินก้อนนี้ก็ตัดออกไปเลย 15% จากเงินเดือนนะครับถ้าเงินเดือน 20,000 ก็ตัดไปแค่เสี้ยวเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นเงินเดือน 100,000 แล้วตัดไป 15% เนี่ยตัดไป 15,000 นะครับอันนี้ก็จะเป็นเงินที่จะไปบริหารเพื่อกองเกษียณได้ แล้วกองพวกนี้ทั้งกบข.ทั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเอาไปลดภาษีได้นะครับเดี๋ยวผมค่อยไปเล่าอีกทีนึงว่าเฮ้ยในการวางแผนภาษีนี่ต้องทำยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าอีกทีนึงว่าถ้าสมมติเรามองว่าตอนเกษียณเราอยากจะเกษียณตอนอายุสัก60 ปีเนาะแล้วเราทำยังไงบ้างนะสมมติเรามีกองแรกแล้วที่เป็น กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับหรือไม่ก็ทั้งกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเนี่ย6 ล้านอย่างต่ำแล้ว แล้วเราทำยังไงต่อที่อยากจะได้กองเกษียณเพิ่มเราจะซื้อ SSF บ้างไหม RMF บ้างไหม SSF คือ Super Saving Fund แล้วก็ RMF นี้ก็คือ Retirement Mutual Fund นะครับก็คือเป็นกองที่เพื่อการเกษียณถือ10 ปีบ้างถือ5มากกว่า5 ปีแล้วก็ไปจนถึง55 ปีบ้างซึ่งตัวนี้ก็จะสามารถซื้อได้ 30% ของรายได้นะครับแต่ว่ารวมเงินก้อนนี้รวมกัน 500,000 ไง ก็ถ้าสมมติคุณซื้อ ถือของกองทุนกบข.และกับ Provident Fund หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วรวมกับ SSF RMF ประกันบำนาญแล้วรวมกัน 500,000 แล้ว ก็เพียงพอก็จะ มีจุดข้อจำกัดแล้วคุณก็สามารถซื้อเป็นพวกประกันบำนาญเพิ่มเติมเข้าไปได้ซึ่งส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเงินเก็บ กองหลังเพื่อที่จะเพื่อการเกษียณนะครับถ้าคุณไม่อยากเสี่ยง ก็ซื้อประกันบำนาญถ้าคุณเสี่ยงขึ้นมาหน่อยแต่ผลตอบแทนย้อนหลังมันค่อนข้างดีก็เป็นกบข.นะครับถ้าทำงานเอกชนก็ Provident Fund กองทุนสำรองเลี้ยงชีพแต่ถ้าอยากเสี่ยงหน่อยและลงทุนเองก็ SSF RMF แค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นก้อนที่จะเพื่อการเกษียณแล้วคุณก็มาคิดต่อว่าเอ้ยวันนี้ถ้าสมมติจะเก็บอีกสัก5 ล้าน10 ล้านอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องเก็บหมื่น 20,000 30,000อย่างเงี้ยต่อเดือนเพื่อเก็บเพื่อการเกษียณคุณอาจจะ DCA ไปก็ได้ในกอง SSF หรือ RMF ไปแต่ละเดือนไปเลยแต่ละเดือนแล้วก็ถือครองจนครบเงื่อนไขถ้า SSF 10 ปีถ้า RMF ถือไปจนเกิน5 ปีแล้วก็มากกว่า55 ปีก็จะเก็บเงินไปเพื่อการเกษียณได้อย่างเงี้ยผมก็จะคิดว่ามันก็จะมีประโยชน์มากกว่าแต่ถ้าคุณซื้อประกันบำนาญอย่างเงี้ยคุณก็ต้องจ่ายเท่านั้นทุกปีมันก็จะค่อนข้างตึงขึ้นไปหน่อยนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะแบ่งรวมยังไง สมมติเมื่อกี้จ่ายไปแล้ว 20,000 สำหรับกองเพื่อการเกษียณนะเรามามองกลับอีกว่าถ้าสมมติเราอยากจะซื้อรถอ่ะ ถ้าสมมติซื้อหลักล้าน5 ล้าน2 ล้าน3 ล้านอย่างเงี้ยมันก็จะตึงเงินไปผมก็แนะนำว่าเอ้ยในช่วงเริ่มต้นใหม่อ่ะจริงๆรถเราเอามาใช้แค่ขับรถไปส่งโน่นนี่นั่นอ่ะแค่นั้นก็เพียงพอแล้วก็ก่อนที่จะซื้อบางทีเราก็ต้องคำนวณค่าใช้จ่ายตรงนั้นน่ะออกมาก่อนว่า 7,000 ใช่ไหม 8,000 ใช่ไหมเราประมาณการเลยแล้วเราเอาเงินก้อนนั้นน่ะมาเป็นค่าใช้จ่ายรายจ่ายแต่ละเดือนน่ะก่อนที่เราจะซื้อนะ ซ้อมผ่อนซ้อมผ่อนซ้อมผ่อนแล้วมีเงินก้อนหนึ่งเพื่อไปวางดาวพอวางดาวเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยซื้อแล้วก็ผ่อนด้วยจำนวนเงินเท่ากันเนี่ยมันก็จะทำให้คุณมีวินัยทางการเงินตั้งแต่ก่อนซื้อแล้วพอซื้อไปปุ๊บคุณก็ไม่มีปัญหาไงเพราะว่าเงินก้อนนี้เคยได้กันไว้แล้วแล้วก็มีเงินไปวางดาวด้วย แล้วก็อันนี้ก็ประมาณ 7,000 ถึง 10,000 10,000 นี่คือเยอะอย่างเยอะแล้วนะถ้าคุณซื้อมากแพงกว่านั้นอ่ะอาจจะแบบหลัก 20,000 30,000 อย่างเงี้ยผมว่ามันก็อาจจะเยอะเกินไปแต่ถามว่าทุกคนอยากจะซื้อได้ไหมซื้อได้แต่ผมว่า ลด 500,000 600,000 ก็พอแล้วนะครับผ่อนไม่ตึงมากแล้วก็คุณก็มามองว่าเป้าหมายอื่นๆอีกเช่นถ้าจะซื้อบ้านเนี่ยพี่ต้องซื้อหลัก5ล้านหรือเปล่าก็อาจจะซื้อสัก3ล้าน4ล้าน2ล้านก็ได้นะครับเพื่อที่จะแบบพออยู่ในครอบครัวไม่ได้ขนาดใหญ่มากแล้วก็ดูแลกันได้แล้วก็ถ้าสมมติ 20,000 2บ้านสัก3ล้านอ่ะบ้านสัก3ล้านเนี่ยน่าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 ถึง 25,000 โดยประมาณนะ ต่อเดือนซึ่งตรงนี้พอผ่อนประมาณเท่านี้ผมคิดว่ามันก็ยังผ่อนได้คุณก่อนที่คุณจะซื้อคุณก็ลองซ้อมผ่อนซ้อมเก็บไปก่อนเดือน 25,000 25,000 ใช่ไหมฮะแล้วพอถึงวันที่วางดาวอีก5ปีข้างหน้า 25,000 คูณ 12เนี่ยก็ประมาณ 300,000 เนาะ ปีก็ได้ปีหนึ่ง 300,000 300,000 เนี่ยคูณสัก5ปีก็ 1.5 ล้านแล้วนะจริงๆคุณมี ที่ต้องผ่อนอีกแค่ 1.5 ล้านเองอาจจะไม่ต้องผ่อนถึง 25,000 เลยก็จะประหยัดเงินก้อนนั้นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับและอย่าลืมว่าดอกเบี้ยบ้านเนี่ยเอาไปลดหย่อนภาษีได้อีกแสนหนึ่งนะแต่ว่าการที่จะลดหย่อนได้100,000เนี่ยต้องซื้อบ้านเกิน3ล้านถ้าซื้อบ้านต่ำกว่า3ล้านเนี่ยจะต้องคำนวณดอกเบี้ยจริงๆที่เกิดขึ้นแล้วค่อยเอาก้อนนั้นไปลดหย่อนภาษีอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ซื้อเตรียมผ่อนซื้อรถใช่ไหม สัก10,000เตรียมผ่อนซื้อบ้าน 25,000 ถูกไหมฮะอันนี้ก็รวมเป็น 35,000 แล้วนะแล้ว เก็บเงินเพื่อเกษียณอีกเท่าไหร่อีก 20,000 ก็รวมเป็น 55,000 แล้วนะพอ 55,000 เนี่ยกินอยู่อีกเท่าไหร่ 40,000 95,000 แล้วนะเอาจริงๆคือเหลือ 5,000 5,000 เนี่ยเราจะไปเก็บใน อื่นๆอ่ะพอไหมอ่ะก็เริ่มไม่พอแล้วนะจะวางแผนภาษีก็เริ่มจะยากแล้วเหมือนกันคือถ้าสมมติว่าคุณประมาณการค่าใช้จ่ายแบบเนี้ยให้มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะคุณจะรู้ทันทีเลยว่าเงินไม่พอเอาเป้าหมายในอนาคตแบ็กกลับมาเป็นค่าใช้จ่ายในปัจจุบันเนี่ยเงินไม่พอแน่นอนพอเงินไม่พอเนี่ยคุณก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเอ้ยเป้าหมายอะไรมันสำคัญจริงๆเราจะลดค่าใช้จ่ายที่จะเก็บออมเพิ่มขึ้นได้ไหมเอ้ยหรือเป้าหมายจริงๆอ่ะในการวางแผนภาษีมันสำคัญและจำเป็นไงแต่ถ้าสมมติบอกว่าเมื่อกี้เงินที่เก็บเพื่อการเกษียณอ่ะเป็นหนึ่งในช้อยที่เก็บเพื่อการเกษียณใช่ไหม20,000 บวกกับ เงินของกบขหรือ Provident Fund เนี่ยอีกสัก 5,000 อย่างเงี้ยก็เป็น 25,000 ปีหนึ่ง 300,000 ก็เอาก้อนนี้มาเป็นเพื่อ กองลดหย่อนภาษีได้แล้วก็รวบเป็นก้อนเดียวกันอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราวางแผนการเงินได้ง่ายขึ้นด้วยเช่นกันมันก็เลยทั้งได้ทั้งเกษียณอายุแล้วก็ลดหย่อนภาษีนะครับ ซึ่งพอตรงนี้เหลือรวมอยู่ที่ 5% เมื่อกี้เราค่อยเอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็ได้แต่ประเด็นคือถ้าสมมติเราซื้อบ้านราคาแพงซื้อรถราคาแพงเราจะเหลือรูม 5% ตรงนี้หรือเปล่า ยังนะแล้วคำถามคือมันจะโดนคำถามแน่นอนว่าแล้วเมื่อกี้เป้าหมายแต่งงานอ่ะเป้าหมายท่องเที่ยวอ่ะเรายังไม่ได้เอามาพูดถึงเลย 5% ตรงเนี้ย เราจะไปกระทบกับเป้าหมายนั้นหรือเปล่า โดนแฟนทุบแน่นอนนะ ซึ่งอาจจะนี้อาจจะต้องระวังถ้าสมมติว่าเป้าหมายการแต่งงานนี้มันสำคัญเราก็ต้องแบ่งเงินสัดส่วนที่มันเพิ่มมากขึ้นแล้วไปลดสัดส่วนก้อนอื่นแต่ถ้าเรามองว่าเป้าหมายอื่นๆนะมันสำคัญในชีวิตเราอาจจะลดส่วนนี้ได้อาจจะไม่ต้องงานแพงจดทะเบียนสมรสเฉยๆก็ได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่ผมอยากจะแชร์ แล้วอันถัดมาเนี่ย เรื่องของภาษีเนี่ยเหมือนที่ผมเล่าไปแล้วที่เราวางเคสกันมาเมื่อกี้ เรามีรายได้ 100,000 ใช่ไหมต่อเดือนปี1.2 ล้านนะฮะก็ถ้าสมมติหักค่าใช้จ่ายส่วนค่าใช้จ่ายใน 40 วงเล็บ 1อ่ะเป็นเงินเดือนเนาะก็หักไปล้านนึงก็เหลือสัก1,100,000ใช่ไหมฮะหักค่าใช้จ่ายส่วนตัวในส่วนของค่าลดหย่อนเนี่ยอีก 60,000 ก็อยู่ที่ประมาณ 1,40,000 ผมขอตีกลมๆไปประมาณสัก1 ล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าสมมติเราไม่วางแผนภาษีอะไรเลยนะครับเราก็ต้องเสียภาษีตั้งแต่ฐาน 5% ที่ 7,500 ฐาน 10% ที่ 20,000 ก็รวมเป็น 27,500 ใช่ไหม ฐาน 15% นะครับก็อีก 37,500 นะครับก็รวมประมาณ 27,000 กับ 37,000 ก็ 65,000 นะครับ 65,000 แล้วไงต่อมันก็เป็นฐาน 20 อีกไงฐาน 20 อีก 250,000 คูณกันมาก็ 50,000 นะครับก็เสียประมาณภาษีประมาณสัก 115,000 บาทนะครับถ้าสมมติคุณไม่วางแผนภาษีเลยนี่คือค่าใช้จ่ายรายเดือนที่คุณต้องจ่ายนะครับ 115,000 คำถามคือคุณเตรียมเงินหรือยัง 115,000 เพื่อจ่ายภาษีถ้าลองมองกลับอีกทีนึงเอา 115,000 เนี่ยมาหาร 12 คือค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเดือนละ 10,000 บาทเพื่อที่จะเสียภาษี ได้วางยังถ้าไม่ได้วางสรรพากรมีการ service ให้นะครับคุณสามารถผ่อน 0% 3 เดือนได้นะครับ <laughs> ก็เดือนละ 30,000 กว่าบาทซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยบรรเทาภาระในการที่ต้องเสียภาษีแต่ถ้าวันนี้คุณรู้อยู่แล้วในการวางแผนภาษีของคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องเสีย 115,000 คุณก็เตรียมไปเลยเดือนละ 10,000 คำถามคือรวมเมื่อกี้ที่เหลือ 5,000 เนี่ยพอไหมไม่พอแล้วนะคุณก็ต้องขยับเพิ่มขึ้นอีกเป็น 10% เดือนละ 10,000 เพื่อที่จะมีเงินเพียงพอที่จะเสียภาษี แต่ถ้ามองกลับกันเมื่อกี้ผมบอกว่าวางแผนเพื่อที่จะซื้อประกันไปแล้ว 100,000 ใช่ไหม แล้วซื้อพวกกองทุนเพื่อการลดหย่อนภาษีเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 300,000 รวมประมาณสัก 400,000 ซึ่งตรงนี้พอรวมเป็น 400,000 จาก1 ล้านบาทเนี่ยเมื่อกี้ ตีกลมๆเนาะก็จะเหลือ 600,000 พอคำนวณ 600,000 เนี่ยเราก็จะเอามาคำนวณภาษีต่อ0ถึง 150,000 ได้รับยกเว้นเนาะ 150,000 ถึง 300,000 เนี่ยก็ 5% ก็อยู่ที่ 7,500 นะครับ300,000 ถึง 500,000 เนี่ยก็จะอยู่ที่10% ก็อยู่ที่ 20,000 บาท 27,500 แล้ว 500,000 ไปถึง 600,000 เนี่ยก็ 15% อีก 15,000 27,500 บวก 15,000 ก็จะประมาณ 42,500 นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาษีที่คุณต้องจ่ายสังเกตนะว่าภาษีที่คุณต้องเสียเนี่ยจาก 115,000 บาทเนี่ยพอคุณวางแผนดีๆเนี่ยก็จะเหลือภาษีอยู่ที่ต้องเสียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 42,500 คือก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะอาจจะไม่ต้องลดหย่อนภาษีขนาดนี้ก็ได้ลดหย่อนภาษีน้อยกว่านี้แต่ว่าแล้วแต่ว่า solution ว่าคุณจะต้องซื้ออะไรเท่าไหร่แต่ถ้าสมมติว่าวางแผนแบบ conservative แล้วซื้อรถไม่ได้แพงมากซื้อบ้านแค่พอประมาณนะครับเอ้ยเมื่อกี้ลืมเอาค่าลดหย่อนบ้านมาคำนวณด้วยนะจริงๆมันลดหย่อนภาษีได้อีกเยอะกว่านี้เหมือนกันพอเราวางแผนการเงินได้ดีมากๆเนี่ยมันก็เลยจะทำให้ เรามีเงินที่ต้องจ่ายชัดเจนเหมือนกันนะครับในส่วนของรายจ่ายเพื่อการออมการลงทุน S S F R T F ที่ต้องซื้อประกันในแต่ละปีที่ต้องซื้อนะครับแล้วก็เงินเพื่อการเกษียณนะครับแล้วก็เงินเพื่อเป้าหมายอื่นๆแล้วเราค่อยไปเลือกผลิตภัณฑ์ทางการเงินและพอร์ตการลงทุนแล้วค่อยจัดพอร์ตของสินทรัพย์การลงทุนอื่นๆอีกแล้วอย่างที่ต้องฝากไว้ก็คือประกันอัคคีภัยประกัน วิชาชีพหรือแม้กระทั่งประกันรถยนต์หรือว่าพรบเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วนะครับถ้าสมมติมันมีความเสี่ยงทางด้านการเงินก็ทำปกป้องความเสี่ยงไว้นะครับแล้วก็เรื่องของการลงทุนเนี่ยก็จะเป็นแล้วแต่ความสามารถในการลงทุนของแต่ละคนว่าอยากจะลงทุนในความเสี่ยงเท่าไหร่นะครับปานกลางน้อยหรือว่ามากนะครับเราค่อยไปเลือกสินทรัพย์เลือกหลักทรัพย์เลือกหุ้นรายตัวอีกทีหนึ่งนะครับหรือจัดพอร์ตการลงทุนให้สามารถลงทุนได้หรือลงทุนในกองทุนรวมที่มีผู้จัดการกองทุนเป็น ผู้มีความเชี่ยวชาญในการลงทุนเนี่ยบริหารจัดการเงินก้อนนี้ให้เราได้นะครับก็อยากจะฝากการบริหารจัดการเงินก้อนนี้ให้กับทุกๆคนด้วยแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญคือถ้าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายในแต่ละปีหรือภายใน6เดือนหรือ1ปีเนี่ย เหมือนประกันเหมือนภาษีที่ต้องจ่ายเนี่ยผมก็แนะนำว่าเอาเงินก้อนนี้หาร12เลยแล้วก็ DCA ในกองทุน Money Market Fund หรือตราสารหนี้ระยะสั้นไปทุกๆเดือนทุกๆเดือนแล้วก็พอครบกำหนดก็ถอนออกมาเพื่อที่จะว่าปีหน้ามีเงินที่จะจ่ายประกันแล้วนะปีหน้ามีเงินที่จะจ่ายภาษีแล้วนะไม่ต้องมานั่งผ่อน 0% 3 เดือนหรือแม้กระทั่งแบบผ่านไป1ปีแล้วถึงรอบการจ่ายดิวประกัน รถยนต์หรือประกันชีวิตประกันสุขภาพเนี่ยแล้วคุณไม่มีเงินเก็บที่จะมาจ่ายพวกนี้ผมว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นการวางแผนแล้วก็วินัยทางการเงินเล็กๆที่หลายๆคนมองข้ามนะครับก็อยากจะฝากไว้ในจุดนี้นะครับโอเค